Podcast ความคิดคำนึงเกี่ยวกับปฏิวัติมนุษย์ใหม่ รวบรวมเรื่องราวเหตุการณ์ต่างๆที่ปรากฏอยู่ในบทประพันธ์ปฏิวัติมนุษย์ใหม่โดยอาจารย์อิเคดะทำให้เราได้เรียนรู้เข้าใจและประทับใจไปกับเนื้อหาอันทรงคุณค่าของบทความนี้ สวัสดีครับคุณผู้ฟังทุกท่านขอต้อนรับเข้าสู่ Podcast ความคิดคำนึงเกี่ยวกับปฏิวัติมนุษย์ใหม่ episode ที่ สามสิบห้า อาจารย์ผู้มีพระคุณและผู้ชี้นำส่วนตัวของข้าพเจ้า ผมนายปรีชาทรัพย์มณีโสพลรับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการครับ อาจารย์อิเคดะเคยเขียนถึงเรื่องราวในอดีตเกี่ยวกับชั้นเรียนตอนเช้าประจำวันในบทมหาวิทยาลัยโทดะซึ่งเป็นช่วงเวลาที่อาจารย์โทดะได้สอนวิชาต่างๆอย่างหลากหลายแก่อาจารย์อิเคดะ ทุกๆวันมีผู้คนมากมายมาพบอาจารย์โทดะเพื่อขอคำชี้นำด้วยเช่นกัน แม้อยู่ในระหว่างที่ทำงานท่านก็จะพบและใช้เวลากับพวกเขาในห้องทำงานของท่าน พวกเขามาด้วยปัญหาและความทุกข์นานับประการมีทั้งคนที่ยากจนคนที่อับจนหนทางในชีวิตคนที่สิ้นหวังหรือแม้กระทั่งคนที่ถอยศรัทธา ในช่วงเวลานั้นอาจารย์โทดะให้อาจารย์อิเคดะอยู่ข้างๆท่านคอยช่วยอยู่เบื้องหลังในแต่ละวัน บางครั้งก็ถูกเรียกให้ถ่ายทอดคำชี้นำและคำแนะนำของท่านแก่ผู้คนอื่นๆอีกมากมาย ด้วยเหตุนี้อาจารย์อิเคดะจึงต้องรับฟังทุกถ้อยคำของอาจารย์โทดะด้วยความระมัดระวังอย่างยิ่งและสลักถ้อยคำเหล่านั้นไว้ในจิตใจของท่าน บางครั้งอาจารย์โทดะจะให้คำชี้นำด้วยการยกตัวอย่างที่สามารถมองเห็นเข้าใจง่าย บางครั้งท่านให้การส่งเสริมกำลังใจที่กระฉับกระเฉงและบางครั้งท่านก็เพียงให้ข้อสรุปที่กระชับเรียบง่าย บางครั้งท่านเล่าเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยที่แตกต่างกันมากมายด้วยรอยยิ้มและการพูดคุยที่อบอุ่นเป็นกันเองเป็นการปลอบประโลมใจผู้ฟัง บางครั้งท่านก็โกรธจัดแบบพ่อที่เข้มงวดแต่เปี่ยมด้วยความรักในความมุ่งมั่นที่จะชี้ถึงความเฉื่อยชาความอ่อนแอและความอวดดีเพื่อที่จะแก้ไขข้อบกพร่องต่างๆเหล่านั้น อาจารย์โทดะยังได้ประณามผู้ที่ใส่ร้ายเพื่อนสมาชิกอย่างรุนแรงด้วยการยกข้อความสำคัญสำคัญของธรรมนิพนธ์หลายตอนเช่นท่านก็จะต้องให้ความเคารพผู้ยึดถือสัทธรรมปุณฑริกสูตรเสมือนหนึ่งพระพุทธ อาจารย์โทดะจะใช้ข้อความนี้เน้นถึงความสำคัญของการที่สมาชิกแสดงความเคารพซึ่งกันและกันเช่นเดียวกับที่พวกเขาแสดงความเคารพต่อพระพุทธ สำหรับเรื่องนี้ท่านกล่าวว่าเป็นเรื่องที่ทั้งสัทธรรมปุณฑริกสูตรและพระนิชิเรนไดโชนินสอนไว้ อาจารย์โทดะยกคำกล่าวที่ว่าดังนั้นวิธีที่ดีที่สุดที่จะบรรลุพุทธภาวะคือการพบกัลยาณมิตรเพื่อทำให้สมาชิกเข้าใจได้ว่าการมีเพื่อนสมาชิกที่ดีมีความสำคัญเพียงใดในการช่วยให้บรรลุพุทธภาวะ เมื่อผู้นำมาพบท่านด้วยปัญหาในระบบการ ท่านจะให้คำชี้นำจากข้อความธรรมนิพนธ์ของพระนิชิเรนไดโชนินที่สอนหลักธรรมะพื้นฐานของความสามัคคีหากมีจิตใจแห่งต่างกายใจเดียวแล้วทุกสิ่งทุกอย่างก็จะบรรลุผลสำเร็จได้แต่หากเป็นกายเดียวต่างใจก็จะไม่สามารถบรรลุผลสำเร็จในทุกเรื่อง สมาคมโซคาเป็นองค์กรแห่งความสามัคคีกลมเกลียวที่ผู้ศรัทธาทำงานร่วมกันเพื่อการเผยแผ่ธรรมไพศาลอาจารย์โทดะประกาศด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจและเชื่อมั่นอันยิ่งใหญ่ว่า ด้วยการปกป้องและเสริมสร้างความแข็งแกร่งแก่สมาคมโซคาซึ่งสืบทอดพุทธเจตนาพุทธบัญชาเท่านั้นจึงจะสามารถทำให้การเผยแผ่ธรรมไพศาลเป็นจริงได้ สมาคมโซคาแข็งแกร่งได้เพราะอยู่บนพื้นฐานธรรมนิพนธ์ของพระนิชิเรนไดโชนินไม่ว่าจะยุคสมัยใดตราบเท่าที่เรากลับไปสู่พื้นฐานนี้เสมอเราจะไม่มีวันพบกับทางตัน คำนำในหนังสือรวมธรรมนิพนธ์ของพระนิชิเรนไดโชนินฉบับที่ตีพิมพ์โดยสมาคมโซคาอาจารย์โทดะเขียนว่านี่เป็นความปรารถนาของข้าพเจ้ามาโดยตลอดว่าข้อความอันศักดิ์สิทธิ์ของหนังสือเล่มนี้จะแผ่ออกไปทั่วเอเชียและทั่วโลก ปัจจุบันนี้เป็นไปตามความปรารถนาของอาจารย์โทดะธรรมนิพนธ์ของพระนิชิเรนไดโชนินได้ถูกแปลเป็นภาษาต่างๆมากมายทั่วโลกสมาชิก เอส อี ไอ หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง ประเทศและเขตการปกครองเป็นหนึ่งเดียวกันโดยมีธรรมนิพนธ์เป็นแกนกลาง ธรรมนิพนธ์คือกุญแจสู่ชัยชนะในทุกการต่อสู้อาจารย์โทดะเคยกล่าวรับรองอย่างหนักแน่นว่าบรรดาผู้ที่เพียรพยายามทำให้คำสอนของพระนิชิเรนไดโชนินที่ทำการเผยแผ่ธรรมะมหัศจรรย์ให้กว้างไกลออกไปสำเร็จเป็นจริงคือโพธิสัตว์และพระพุทธ พุทธธรรมเป็นเรื่องของชัยชนะที่เกิดขึ้นจึงเป็นสิ่งสำคัญที่เราต้องชนะในทุกการต่อสู้ตามหลักธรรมะที่พระนิชิเรนไดโชนินสอนผลบุญที่เราได้รับจากการดำเนินชีวิตในวิถีทางเช่นนี้จะคงอยู่ตลอดไป บุญวาสนาของเรามีมากมายนับไม่ถ้วนและมีชัยชนะชั่วนิรันดร์แน่นอน แล้วพบกับ Podcast ความคิดคำนึงเกี่ยวกับปฏิวัติมนุษย์ใหม่ได้ในตอนต่อไปสวัสดีครับ